ครับนะ
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ
กับคดี ตักไข่ไม่น่าจะมีอะไรเลยพี่ครับมันเราไม่อยากพูดรายละเอียดลึกนะครับก็ให้ FC ทุกท่าน นะครับสบายใจได้นะที่ท่านนะครับเรื่องการตักไข่ นะครับ เพราะฉะนั้นใครจะพูดอะไรใครจะอะไรเราไม่ต้องไปสนใจนะ ครับ ก็วันนี้นะครับก็ ขอบคุณทนายนงทนายนบนะก็เสร็จภารกิจแล้วทีครับเราก็แยกทางกันแล้วนะครับลุงป้าก็ ไปทำบุญกันต่อนะครับ วัดป่า ดงหนองตาลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะอยู่อุดรที่มีพญานาค ส่วนผมต้องกลับไปทำภารกิจนะครับไป ไลฟ์ขายกระเป๋าวันนี้นะครับมีไลฟ์ขายกระเป๋านะครับในเวลา4 โมงนะครับ4 โมงไลฟ์ขายกระเป๋านะครับเพื่อหาเงิน นะครับมาช่วยค่าทนายลุงทนายป้านะครับช่วยลุงช่วยป้าเพราะว่า เดือนนี้ครับลุงต้องจ่ายค่าทนายนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องแย
น้องพลอยถือให้แม่หน่อยเพราะว่ามันยังไม่ได้ยินเสียง
กภารกิจนะครับ แยกภารกิจนะครับในการที่การทำงานนะครับลุงป้าแกก็
เออ ถือเอาไปส่องบอสนาที
หน้าที่ของแกก็คืออยู่ที่นี่ส่วนผมก็ ต้องกลับไปดู หาช่วยลุงช่วยป้าหาเงินนะครับก็ฝากทีครับวันนี้นะครับช่องค่อยบอกจะแล้วปักหมุดรอเลยนะครับวันนี้จะไลฟ์ขายกระเป๋านะครับกันแบบ ยาวๆเลยพอดี นัดแอดมินไว้ที่บ้านนะครับวันนี้จะไลฟ์ที่บ้านครับเพราะว่ากกอกสัญญาณล่มครับก็เลยต้องให้แอดมินมาไลฟ์ที่บ้านผมนะครับที่สกลนคร นะครับในวันนี้ก็นัดแอดมินไว้นะครับ3 โมง นะครับก่อน3 โมงที่บ้านนะครับวันนี้ก็ ฝาก FC ครับเข้ามา F กันนะครับวันนี้นะครับนะเรามาทำ ภารกิจนะครับช่วยลุงช่วยป้านะครับส่วนคดีตะไคร่นั้นเราไม่ขอพูดรายละเอียดผมพูดได้อย่างเดียวก็คือเป็นทางไปในทางที่ดีนะครับ ไปในทางที่ดี นะครับผมบอกได้คำเดียวว่าปวดหัว อันนี้นะครับมีคนปวดหัวหนัก นะครับเพราะฉะนั้นก็เรื่องตะไคร่ก็ไม่น่าจะมีอะไร นะครับก็ฝาก FC นะครับเป็นกำลังใจให้ลุงป้านะครับฝากด้วยครับสินค้า ของบริษัทมันโอมครีมเซรั่มเจลหน้าเจ็บน้ำอาหารเสริมกาแฟโกโก้นะครับแล้วก็กันแดด แล้วก็สบู่นะครับ TP Skin Honey Soap นะครับเป็นกำลังใจให้ลุงป้านะครับ ส่วนเรื่องประเด็นดราม่าต่างๆนะครับใครจะด่ากันใครจะรายการเชิญครับนะผมไม่ไปให้ค่านะครับผมไม่ไปตอบโต้แล้วนะครับ ผมเอาเวลาไปด่าฝั่งตรงข้ามดีกว่านะผมไม่เอาเวลามาด่าฝั่งกันเองมันเสียเวลาแล้วก็มันไร้สาระนะครับเพราะฉะนั้นก็ประกาศตรงนี้เลยนะครับประกาศ FC นะครับนะส่วนสุเทพมันจะด่าผมยังไงปล่อยมันนะครับ นะ ปล่อยมันเดียวนะครับให้มันด่าไปมันจะพูดอะไรปล่อยให้มันด่าไปผมไม่ให้ค่านะครับ เพราะฉะนั้นก็ประกาศให้ FC ตรงนี้ได้รับทราบโดยเท่าเทียมกันส่วนเรื่องของวันนี้ที่เรามากันก็ขอบคุณยูทูบเบอร์หลายช่องนะครับ มาที่สปอนะครับนะ ก็แยกย้ายกันแล้วครับแยกย้ายกันกลับนะครับมาที่สปอวานอน นะครับก็ขอบคุณนะครับเจ้าที่ด้วยนะครับนะที่
อำนวยความสะดวก
อำนวยความสะดวกให้กับพวกเรานะครับเรามาดีเราไม่ได้มาจุดประสงค์ที่ไม่ดีนะครับไม่ได้มาอะไรอย่างที่ ยามันพูดหรือใครเขาพูดนะครับเรามา ในฐานะประชาชนนะครับ ซึ่งเราทำความดีต่อสังคมนะครับช่วยเหลือสังคม นะครับแต่บางครั้งในการที่เราช่วยเหลือสังคม นะครับแล้วเราเจอแบบนี้มันก็ทำให้เราท้อได้มันก็ทำให้เราเหนื่อยได้ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องพูดคุยกันนะครับ หลายๆอย่างนะครับกับในวันนี้นะครับส่วนรายละเอียดลึกๆผมไม่ขอพูดนะครับไม่ขอ ไปพูดแล้วกันเพราะว่าผมก็ไม่รู้อะไรเยอะในเรื่องนี้นะครับ เพราะว่านะครับปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทนายนะครับแล้วก็คุณลุงคุณป้า แค่นั้นพอ นะครับแต่ผมก็ดูแล้วไม่น่าจะมีอะไรนะสิครับไม่มีอะไรเหมือนที่เขาออกมานั่งพูดคือเขาทำคอนเทนต์กันเวอร์ ผมบอกเลยว่า คอนเทนต์เวอร์นะครับผมบอกเลยนะแต่ละคนแต่ละคนอย่างไอ้ยาอย่างเงี้ยนะครับหรือไอ้เกิบอย่างเงี้ยนะครับ ทำคอนเทนต์แบบเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนเหมือนว่าแบบว่าเยาะเย้ยกันไปเยาะเย้ยกันมาอะไรเงี้ยเราดูแล้วมันไร้สาระนะครับเพราะฉะนั้น ก็ฝาก FC นะอย่าไปให้ค่าไอ้คนประเภทนี้ นะครับก็ให้เป็นกำลังใจให้ลุงกับป้าพอเราทำดีต่อไปครับนะมารไม่มีบารมีไม่เกิดนะครับเป็นเรื่องธรรมดา เพราะอะไรครับเพราะเราเป็นคนที่มีบารมีคนก็อยากจะ ต้องทำร้ายเรา นะครับเป็นเรื่องธรรมดาที่เขาคิดต่างนะครับที่เขาไม่เห็นด้วยนะครับเรื่องของเขา นะครับแต่ในเจตนาของเรานะครับก็คือความสุขให้กับชาวบ้านนะครับนะไม่ได้อะไรเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ เขาเล็งที่เจตนานะครับนะเจตนาเรา
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ
เนื้อสีมือไป
ยายหมอนขึ้นรถจ้ะแม่
วันนี้เรา
นี่อย่างบักอันนี้
ผมจะพาเอาอีพอไปหมกปลากันบ่
คือแน่นหนา
อะไรนะ
เอาไปที่หมกปลาที่กกอกอ่ะ
เอาอะไรไป
ลุงจิม
เอาไปเลยเอาไปเลย
เอาไปเลยเนาะ
เลย
เออ เซน้อยอีพอจิมปะ ปวนคนเป็น
ค่ามาจำ ค่ามาจำ
แม่น
พี่อนุวัฒน์เล่าเห็นว่าตำหนิเนาะ ไปร้านเลยเอ้าก็มันเศษ50มันจำได้แล้วของพี่ มันมีเศษ50ไง
อันนี้คลิปแรกของวันบอก
ไม่วันนั้นของใครบอกว่าเอาเงินประกันเพิ่มอีก50 บาทช่อง ห้อง450 บาท เทียบคู่ ของพี่บอลเลยบอก
สั่งได้ครับสั่งได้399 บาทสั่งเออ
เอ้า
ตอนอยู่ผมก่อนกับมา9 เดือนแล้วนะ ที่8 เดือน ทีมผู้จัดการทีวีนี่
คือนะ
ตีครับเจอตีครับเราเจอตัวป่วนแล้วตีครับ
โอ้ยโอ้โห ตัวป่วน
แบตหมดแบตหมด เอาไปไหนออก ตีครับ
คือเราเอา
โอ้ยไปแล้ว เออเออเออนะคะ
ว้าวุ่นเลยนะ
ทำให้เขาว้าวุ่นกันเลยนะคะ FC
ทีนี้ก็ลำบาก
นั่นลำบากเลย
เราก็ชอบแบบนี้ซะด้วย ทีนี้ก็ว้าวุ่น สี่ท่านครับ นะฝนก็ตกหนักซะด้วย
ใช่
ใครก็จะกิน หาหมอว้าวุ่นกันทีนี้ครับ นี่สิครับเดินทางให้ดีครับนะ ป้าดาไม่มากับเราบอก
ไม่ค่ะ
มาเดี๋ยวไปขึ้นตรงนู้น
ขึ้นที่นู่นไง
อ๋อคือนู่นอ๋อนี่ครับ
ค่ะ ไหน
ดูขบวนข้างหลังมาเต็มเลย1 2 3 4 5 6
ใช่ค่ะ
อืม
7 8 9
เป็นขบวนเลย
10 10 คันนี่สิครับโอ้โหยูทูบเบอร์ครับรวมใจกันวันนี้ไปหาความจริงกันนะสิครับนะ
เข้าร้านไหนรวยร้านนั้น
เข้าไหนคนพาเข้าไหนรวยแล้วนะครับทีนะ
ร้านหมดเกลี้ยง <laughs> สั่งกิน
เข้าร้านไหนรวยร้านนั้นนะครับมากับลุงพลนี่ครับ วันนี้เราก็มาถึงนี่รีสอร์ทนี้เป็นรีสอร์ท FC ลุงพลนะเนี่ย
เอาเหรอคะ
คุณหมอกินไง
โอ้
ช่องรู้จักช่องหมอกินไหม
ไม่
ที่เคยมางานลุงประจำไงผู้หญิง
อ๋อ
เขาหมอกินใช่ไหมนะ
อ๋อ
เป็น FC ลุงไงนี่ สิครับก็มุ่งหน้าครับ สู่
ความจริง
สพอวานอน นะครับเพื่อไปหาความจริงกัน นะครับเรามาเจอทนายนะครับก็ทนายก็ได้พูดคุยนะครับ ปรึกษานะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้กับลุงพลป้าแตนนะครับก็ หลังจากการทานข้าวเสร็จเราก็จะมุ่งหน้านะครับไปที่สพอกันนะสิครับนะเป็นกำลังใจให้ลุงกับป้าด้วยครับไปถึงนั้นเราอาจจะไม่ถ่ายคลิปนะครับก็ รอฟังจากลุงป้าทนายลงมานะครับอาจจะมีการแถลง
ค่ะ
นะครับให้กับ FC ทุกคนได้เข้าใจกัน นะครับหรืออาจจะไม่มีการแถลงแล้วแต่คุณลุงหรือคุณลุงจะไปไลฟ์สดตอนเย็นก็รอฟังจากช่องหมดโอม กับช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นะครับในเวลาตอนเย็นด้วย นะครับ
ก่อน คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ
ทนายเดินทางมาไกลจากอุบลราชธานี มุ่งหน้า
เห็นคร่าวๆไม่ใช่จะไปอุดรต่อป่ะ
อ๋อแกไปอุดรต่อบอก ไปอุดรต่อ
เอาเห็นคลิปคู่
ใช่ครับแกก็จะไปอุดรต่อในคดีของนะครับ คดีใหญ่นะครับแห่งอุดร <laughs> ทนายไหลมึงไม่รอดหรอก มึงไส้แตกในงานเนี้ย
อ๋อค่ะ คดีทนายไหล
ทนายไหลแห่งบ้านตัวตึงแห่งบ้านกกอก
อ่า ใช่ตัวตึง
อืม
ตัวตึงตัวตึง
นะ
งานนี้ก็น่าจะไม่รอดนะครับทนายไหลทนายแป้งของเรา
อะไรเนี่ย
โทษทีค่ะโทษทีค่ะ
โอ้
มันมีโฆษณาเข้ามาครับ
นะ โฆษณาโฆษณา
โฆษณาก็เข้าเลยพี่ครับ
อะไรอะไรคร่าวๆนะคร่าวๆค่ะนะก็สรุปก็คือ ท่านทนายนกทนายธนงก็อาจจะนะยาวเข้าไปที่ทางอุดรธานีนะคะ
ครับ
อันนี้คร่าวๆนะแต่ว่าอาจจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนนะแต่คร่าวๆจากแอดชิดนะพูดถึงนะเรื่องนี้นั่นเองนะคะ
ใช่ ใช่แล้ว
ซึ่งก็น่าจะสายนั่นแหละนะตรงๆก็ตัวตึง
เสียบได้บ่เฮ้ย
ฮะ
ของกกอกนะ
เสียบได้บ่
เจ็บได้เห็นเจ้าได้เปล่า
ใช่
ได้
อันนี้ก็เดินทางกันอยู่นะคะก็เมื่อสักครู่ก็โอ้โห รีสอร์ทว้าวุ่นนะคะ
ใช่ครับ
เพราะว่ามาเจอนะ ทีมงานนะยูทูบเบอร์นะลุงพลป้าแตน
เจ้าของรีสอร์ทก็เป็น FC ลุงนะครับ
ใช่ค่ะใช่
ใช่เป็น FC ลุงด้วยนะครับ
ก็ลุงก็แวะ
ลุงพลมาทานบ้างกับป้าตรงนี้
ใช่
ป้าไปทานบ่อย
โอ้อาหารที่พักบริการเยี่ยมมากๆนะคะเยี่ยมมากๆนะคะก็บริการดี
เยี่ยมมากเลยนะครับที่นี่ เอ้า รถเจ้าที่ตำรวจมาทำไม
โอ้ย นะคะ
จ่ายแป้งมาเนี่ย
มาส่งพี่แป้งว่าเนาะ
โอเคครับกินนี้ก็มานี่ครับสวัสดีครับ
ประมาณนี้นะคะ FC นะคะ